โควิดเนี่ยมันเร่งการทำ Digital Transformation แล้วก็ Automation มากเลย ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าอุ้ย Automation แบบอีก 10 ปีอะไรเงี้ยนะคะโควิดมาถึงนะคะอีก 3 เดือน Automate เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะยังมีความจะพูดว่าไงเป็นที่ต้องการในช่วงของที่มี
ครับ
Automation แล้วเนี่ยเราจะต้องมีทักษะอะไรบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วได้แรงบันดาลใจนะคะมาจาก Future Mindset นะคะ อาจารย์นพดลเขียนเรื่องนี้ไว้ในหนังสือด้วยค่ะ
หนังสือเล่มใหม่
ก็เริ่มกันที่ทักษะที่1เลยแล้วกันนะคะ เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนค่ะ คือทุกคนก็คงใช้คอมพิวเตอร์กันเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็น Excel หรือว่า Power BI หรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะแก้ปัญหาได้เยอะมากแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาที่ไม่จำเป็นจะต้องบูรณาการกับศาสตร์ไหน
อืม
คือใช้การคำนวณอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องมืออะมันใช้ได้หมดละ เพราะฉะนั้นการที่คนจะยัง relevant อยู่ก็คือมีความ ยังเป็นที่ต้องการอยู่เนี่ย เราต้องมีความสามารถในการบูรณาการกับศาสตร์อื่น หรือว่าวิธีแก้ปัญหาในธุรกิจในอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ คือดูว่าอุตสาหกรรมอื่นเขาแก้ปัญหาที่เราพยายามจะแก้เนี่ยยังไงแล้วเอามาประยุกต์ใช้ได้ ค่ะ อย่างที่สองก็คือความคิดเชิงวิพากษ์ค่ะ จริงๆสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสพสื่อสมัยนี้
อือฮึ คือ critical thinking ใช่ไหมอัน นี้
critical thinking ค่ะ
อืม
คือการวิเคราะห์สังเคราะห์นะคะ สถานการณ์ที่ไม่แน่นอน แล้วก็บางทีข้อมูลมันไม่ครบถ้วนไม่ชัดเจน คือถ้าข้อมูลมันครบถ้วนชัดเจนเนี่ย machine ก็ทำได้
อ่า
แต่ว่าที่สำคัญเลยคือข้อมูลมันไม่ครบถ้วนไม่ชัดเจน มันมีสิ่งที่ มันเป็น judgment ที่เรายังจะต้องใช้แบบกลืนของเรา ใช้ความเชื่อบางอย่างอะค่ะ ก็เลยทำให้ความคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยยังสำคัญมากๆเลย
โอ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบอย่างบางทีครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะในองค์กรอย่างเช่นการซื้อของเงี้ยจัดซื้ออย่างเงี้ยคือบางทีเนี่ยมันดูมิติแต่
ค่ะ
มิติเป็นมิติเดียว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 กัน
อืม
ไม่ได้เนาะราคาคนชอบดูราคาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าบางทีมันมี
ใช่
factor อื่นเข้ามาด้วยบางทีอาจจะต้องยอมซื้อของแพงด้วยเหตุผลบางประการ
อ่า
จริงค่ะ
ด้วยก็มีก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์เรื่องตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะยังไม่สามารถเขียนอัลกอริทึมได้
ศาสตร์และศิลป์
อ่าใช่
ค่ะ
นะฮะเป็นต้น
ใช่ค่ะข้อที่3ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ คือโดยทั่วไปเนี่ยเราจะได้ยิน Big Data Machine Learning เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าสมมติว่ามันมี
อือฮึ
Data เยอะ มี Pattern เยอะอะค่ะ AI อะมันสามารถที่จะเรียนรู้และเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วกว่าเราด้วย คือข้อมูลที่มีมากเนี่ยใส่เข้าไปมันไม่ลืมนะ แต่เราเนี่ยลืม
ใช่ ลืมครับใส่น้อยก็ลืมใส่เยอะก็ลืมครับ
<laughs> เรา ค่ะ แต่ว่าเรื่องของความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่แบบใหม่เลย original idea อย่างเงี้ยค่ะ คนยังทำได้ดีกว่า AI ในตอนนี้นะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือเราสามารถที่จะคิดสิ่งใหม่โดยที่ไม่ต้องมี ground อ่ะ คือฟุ้งซ่านว่างั้นเถอะ
ครับ อ่าใช่
คนยังฟุ้งซ่านได้มากกว่า AI ในตอนนี้
ซึ่งเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์เป็นข้อดีเป็นข้อดีนะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะก็ความคิดสร้างสรรค์ค่ะข้อที่4ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องของคนเพราะว่า คือพอมี AI เข้ามาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนจะไม่เป็นที่ต้องการนะมีคอมพิวเตอร์เข้ามาก็ไม่ได้หมายความว่าคนจะไม่ต้องทำงาน
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราจะต้องรู้จักทำงานร่วมกับคนอื่นใช้ skill ของ interpersonal skills skill ที่ยังต้อง need human นะคะมากขึ้นเช่น
มากมาก
ทักษะในการบริหารจัดการคนนะคะความเป็นผู้นำความสามารถในการโน้มน้าวใจเข้าใจผู้อื่นเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาบอกว่าจะ lay off คนเงี้ยคนก็คงไม่รู้สึกดีมันมีบริษัทอะไรไม่รู้จำไม่ได้ที่ผ่านซูมอะไล่ออก3นาทีแต่ว่า
เออเออมันคง อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
เทียบกันกับ Airbnb ซึ่ง
โอ้โหคนละเรื่อง
ใช่
Airbnb คือแบบว่าพูดออกมาจากใจอะค่ะไอ้ทักษะที่
เลยอะ
Brian Chesky Airbnb เขามีเนี่ยมันก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ในยุค automation นะคะมนุษย์ก็ยังสบายใจที่จะคุยกับคนที่คล้ายกันมากกว่าคนที่ต่างกันขนาดมนุษย์ด้วยกันเหมือนกันเนี่ย
อืม ครับ
แต่ว่าเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ สบายใจที่จะคุยกับคนมากกว่าคุยกับเครื่องจักรอยู่แล้วค่ะ
อืม
อืม
ขอยกตัวอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
รู้จัก ทุกท่านคงคุ้นเคยคำว่า customer lifetime value ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
มันจะมีวิธีการคำนวณเป็นสูตรอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเอา AI มาจัดการ customer service นะโดยที่ไม่มีคนดูเลยเนี่ยนะ แล้วมีเคสสมมติลูกค้าร้องเรียน จะขอเคลมแล้วมีค่าเสียหายเนี่ยเยอะกว่า customer lifetime value เนี่ย AI จะตัดเคสนี้ทิ้งทันทีคือไม่ให้นึกออกไหม
อืม อ่า
ซึ่ง
ไล่ลูกค้าออกเลย
คือไล่เอาไม่ต้องว่าเป็นลูกค้าฉันก็ได้แต่ประเด็นก็คือความเสียหายไม่ได้อยู่ที่ลูกค้าคนนี้คนเดียวครับ
อืม
ทันทีที่เขาลงไปโพสในโซเชียลมีเดีย
ยาว
แล้วมันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่คุณ out of control อาจจะเสียลูกค้าไปอีกเป็นล้านคน ก็เป็นไปได้นะมันเคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะการบริหารจัดการคนเนี่ยความเข้าใจมนุษย์ด้วยกันเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ
ยากครับ
สำคัญมาก
สำคัญมากด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะต่อไปค่ะเป็นทักษะในการประสานงานกับคนอื่นค่ะคือการทำงานเป็นทีมก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เนี่ยเราเก่งแค่ไหนเราก็จะเก่งได้แค่นั้นแหละ
ถูกต้อง
คือเราจะถูกจำกัดด้วยความสามารถของตัวเองเราก็จะถูกแทนที่ด้วยระบบโดยง่ายแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะทำงานกับคนอื่นทำงานเป็นทีมได้ค่ะเราก็จะสามารถนำจุดแข็งของคนอื่นๆเนี่ยมารวมกันแล้วก็
อ่า
ทำให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า1 บวก 1เป็น2อะค่ะมันก็จะเป็น 1 บวก
อืม
1อาจจะเป็น10เลยก็ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
ถัดไปค่ะ EQ ค่ะความฉลาดทางอารมณ์นะคะ คืออาชีพที่มนุษย์ยังทำได้ดีกว่า AI อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะต้องใช้การปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะใช่ไหมคะแล้วก็อย่างเช่นการดูแลผู้สูงอายุนักจิตวิทยาเนี่ยก็ยังต้องใช้การสร้างและการบริหารความสัมพันธ์ค่ะดังนั้นเนี่ยความฉลาดทางอารมณ์จึงยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้อยากจะให้คน หุ่นยนต์มานวดเราในสปาหรือว่า มาทำฟันเจาะเลือดใช่ไหมคะก่อนหน้านี้มีเสนอเรื่องของเครื่องเจาะเลือดไปแต่ตัวโดยส่วนตัวเอ็มก็อยากให้พยาบาลที่ค่อยๆพูดให้ซอฟๆเนี่ยมา
อ่า
อืม
เจาะเลือดมากกว่า
ใช่ไหม มัน
<laughs> กลัว
ไอเรื่องการเจาะไม่ว่าจะฉีดยาหรือเจาะเลือดเนี่ย พยาบาลแต่ละคนเนี่ยถ้าคนที่มือเบามันไม่เจ็บจริงๆนะ
แล้วเขามีวิธี
ใช่ใช่มันไม่เจ็บจริง
เบี่ยงเบนความสนใจเราด้วย
ใช่มันไม่เจ็บจริงๆนะอันนี้มันต่างจริง
ค่ะค่ะแล้วข้อต่อไปค่ะความสามารถในการตัดสินใจค่ะ ถึงแม้ว่า AI จะสามารถหาและวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่การตัดสินใจเรื่องสำคัญเนี่ยล้วนต้องใช้ judgment ของมนุษย์ยกตัวอย่างค่ะเรื่องของ self driving ค่ะ
อืม
ที่บอกว่าจะชนใครคือสมมุติว่ามันมีอยู่สองคนที่จำเป็นที่ต้องถ้าเราหักหลบคนนี้เราจะไปชนคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ๆอืม
อืม
แล้วเราจะปกป้องใครสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบจริงๆมันเกี่ยวกับกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่เป็นคนตัดสินใจก็คือต้องเป็นคนรับผิดชอบสิ่งนั้น
อืม
ครับ
รถยนต์ตัดสินใจคนก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าการตัดสินใจสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่กับมนุษย์จะเป็นส่วนใหญ่
ครับ เหมือนพี่จะเคยเล่าประเด็นนี้ไม่แน่ใจว่า ตอนนั้นอาจจะไม่พี่เคยเล่าหรือเปล่านนท์จำไม่ได้เรื่องนี้ว่า AI รถยนต์น่ะ
อ๋อเคยเล่าแล้วเคยเล่าแล้ว
ในอนาคตเอายกตัวอย่างเร็วๆแล้วกันเคสนึงสมมติเราอยู่เลนนี้ใช่ป่ะแล้วมันมีของอุปสรรคเราจะต้องคือถ้าเบรกเนี่ยเราจะรถชนแล้วเราจะเป็นอาการหนักใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะ
อืม
ค่ะ
ต้องพยายามปกป้องเรารถใช่ป่ะมันมีสองทางเลือกคือเลนซ้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกเลนขวาคนขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกถามว่าควรจะหักไปทางไหนคือหักไปเนี่ยคนนั้นเจ็บหนักแน่ๆ
ใช่
คือถ้าเกิดเราเอา logic แบบ AI เราจะคิดว่ามันขึ้นอยู่กับเราเขียนอัลกอริทึมเราบอกว่าเฮ้ยถ้าลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดต้องชนคนใส่หมวกกันน็อกนะเพราะว่า
อืม
อืมมีโอกาสรอดมากกว่า
คนใส่หมวกกันน็อกมีโอกาสรอดมากกว่าถูกไหมแต่ว่า
สารเตี้ยเลยนะ
แปลว่าใช่แปลว่าเฮ้ย หนึ่งศาลเตี้ยด้วยสอง ทำถูกกฎหมายซวยวะเคสนี้
นั่นน่ะสิ
อ่า
ใช่ไหมเนี่ยคืออันนี้มันจะเป็นแบบ
ค่ะ
dilemma สุดๆเลยนะเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องแบบนี้เยอะมากนะครับในอนาคตเห็นด้วยมากว่า AI ยังจะต้องขาดไอ้ judgment เรื่องประเด็นนี้หรือถ้าเกิดเป็นเรื่องของอย่าง การตลาดอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
นะการตลาดอย่างเงี้ยอันนี้ก็คงกลับต้องมากลับมาเคสเดิมก็คือเคส Nike ถ้า AI เป็นคนตัดสินใจแคมเปญของ Nike เนี่ยไม่มีทางออกมารูปแบบนี้แน่นอนชัวร์
อ่ะอันนี้มั่นใจเหมือนกัน
เพราะว่าแม้แต่คนคิดเองยังรู้สึกว่าไม่ควรทำแบบนี้เลยตอนแรก
ขนาดแบบว่านักการตลาดหลายๆคนออกมายังออกมาวิจารณ์เลย
ใช่ไหมว่าแบบไม่ได้หรืออย่างหมออย่างเงี้ยนะในวงการแพทย์อย่างเงี้ยโอเค AI อาจจะอ่านในผล CT scan อะไรได้ดีเนี่ยละแต่ตอนไปคุยกับคนไข้อ่ะเขาต้องบอกว่าเขาป่วยหนักนะ
อืม ใช่
ถ้า AI ไปพูดกับเขาเฉยๆแบบก็ป่วยอ่ะก็น่าจะเหลือเวลาสัก3 เดือน15 วันอะไรเงี้ยนะไม่รีบไปจัดการก็เขียนพินัยกรรมซะคือคนมันกำลังใจสำคัญนะ
ครับ
ใช
ใช่
ใช่ไหม
่
คือ
อาจจะ
หนักเลย
มันเวลามันอาจจะลดลงไปเลยไม่ใช่3 เดือน15 วันแล้ว
อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปต่อครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต่อไปเลยค่ะ ความสามารถในการบริการค่ะรู้ไหมคะว่าก่อนช่วงโควิดอะค่ะมีชาวจีนจำนวนมากเลยนะคะที่บินไปที่อังกฤษเพื่อไปเรียนเป็น butler
หรอ
คิดดูว่าสมัยเนี้ยมี smart home แล้วมีแบบ Alexa เราจะทำอะไรเราก็สั่งได้เลยแล้วทำไมยังจะต้องเป็นมี
มี อือ ฮึ
butler เป็นตัวเป็นๆอีกเพราะว่า butler เนี่ยคือเหมือนกับคนก็ยังอยากคุยกับคนนะคะ คนก็ยังเป็นสัตว์สังคมแล้วก็มีหลายคนที่เข้าร้านทำผมเพราะว่าอยากจะไปคุยกับช่างทำผม
อ่า เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
นนเลยใช่ไหม
นนเป็นเหมือนกันคือ
นนบอกว่าอยากตัดผมเพราะว่าอยากไปคุยกับช่างทำผมเหรอ
ใช่ใช่มันคือ เขาเรียกมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น friendship ที่เจอกันประมาณ2 เดือนครั้งอะไรเงี้ย
ใช่
ไปแล้วก็ไปอัปเดตว่าเฮ้ยพี่เป็นไงบ้างหรือคุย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 คือไม่เราไม่เปลี่ยนร้านตัดผมมาเราไม่เปลี่ยนร้านตัดผมมาตั้งแต่ม.3อ่ะ
คนส่วนใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วผมมาเป็นโดยเฉพาะผู้ชายนะ
ใช่ ใช่
เป็น10 ปีอ่ะ
ใช่คือตัดร้านนี้ปุ๊บโอเคปุ๊บอ่ะตัดตั้งแต่เขา60 บาทอะ
นอกจากร้านย้ายอ่ะ
<laughs> คือถ้าย้ายก็บอกเขาว่าบอกด้วยนะครับ
อ๋
จะย้ายไปไหนบอกด้วยนะ
คือถ้าไปไหวเราก็จะตามไป
อ
ใช่
ใช่ไหมผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
ค่ะดังนั้นใครที่มีอาชีพอยู่ในสายบริการนี่บริการลูกค้าให้ดีนะคะอาจจะมีลูกค้าแบบ
ครับ
loyal มากแบบนนก็ได้นะคะ
เออเออนงว่ามีหลายคนที่เป็นแบบนี้มีหลายคนมีหลายคน
เยอะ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 พี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนช่างตัดผมมานานมากแล้ว
อืมค่ะต่อไปเลยค่ะขอเป็นทักษะในการเจรจาต่อรองค่ะคือผู้ที่ต่อรองเก่งเนี่ยอย่างทรัมป์เนี่ยมักจะเข้าใจอีกฝ่ายดีว่าต้องการอะไรแล้วก็ยังต้องพึ่งพาตัวเองในด้านไหนบ้างเพราะว่าบางทีการต่อรองก็ไม่ใช่ zero sum game คือมันไม่ได้แบบ win lose อะค่ะมันสามารถที่จะหาอย่างอื่นอะมาให้ในสิ่งที่จริงๆแต่เดิมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันมาก่อนเลยก็ได้
อืม
แล้วก็คือบางทีอะมันเหมือนกับเราต้องยอมเจ็บบางอย่าง
ใช่
เพื่อที่จะให้เขาเจ็บกว่าหมายถึงว่าสมมุติว่าในเรื่องของจีนกับอเมริกาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นหุ่นยนต์เนี่ยเอ็มเชื่อว่าน่าจะยังไม่เก่งเท่าทรัมป์นะ
อืม อืม นะอ๋อไม่
อืม แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อันนั้นต้องยอมรับคนจริงๆ
ค่ะ
skill ด้านนี้ peak
ค่ะขอสุดท้ายค่ะทักษะที่10นะคะคือทักษะการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ค่ะ
อืม
มันต้องมีการพลิกแพลงวิธีการแก้ปัญหาตามสถานการณ์นะคะความสามารถในการเข้าใจสิ่งที่ไม่ได้เป็นคำพูดแบบ read between the lines อะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่ารู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่เขาไม่ได้พูดเนี่ยด้วยสีหน้าด้วยสถานการณ์ด้วยบริบทแวดล้อมเนี่ยมันน่าจะทำให้เขารู้สึกอย่างไรเงี้ยค่ะคือมนุษย์ยังสามารถใช้กึ๋นใช้เซนส์ในการประเมินสถานการณ์ได้ดีกว่า
อืม อืม
AI อะค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างง่ายเลยครับ เวลาไปถามแฟน แล้วบอกว่าไม่บอกว่าเป็นไรอ่ะดูหน้าตาเครียดไม่ได้เป็นไร
อยากกินอะไร
ถ้าเป็น AI ก็แบบก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเนาะ
อ๋อโอเคอ่ะจบโอเค
แล้วก็เดินผ่านไปนะฮะแต่ถ้าคุณ
เกมนะครับ
เกมนะฮะอันนี้เกมเลยนะฮะ
เกมนะฮะอันนั้นเกมนะฮะ
นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะฮะเจอกันอยู่เป็นประจำหรือ
ครับ
ค่ะ
กับหัวหน้าเหมือนกันเนาะเฮ้ยสไลด์วันนี้ดีมากเลยครับเอ็มพี่ขอได้ป่ะพี่อยากไปสอนเด็กที่น้องๆที่ในทีม
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะก็
เรา ดึงสไลด์กันตรงนี้เลยนะ
ใช่
ดึงสไลด์กันตรงนี้เลยนะครับดาฝากแปะด้วยนะครับ
ถ้า ใครอยากที่จะไปอ่านเพิ่มเติมนะคะก็คือหัวข้อคือ 10 skills you need to survive the rise of automation แต่ว่าเดี๋ยวจะแปะไว้ใน
เดี๋ยวแปะในคอมเมนต์ให้
คอมเมนต์ค่ะ